ครับสวัสดีอีกรอบครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาในขณะนี้ เดินทางมาถึง สิบโมงห้าสิบนาที หรือห้าสิบสามโดยประมาณครับ ผมอยู่กับเมาเมาครับและกับวินัยจพร เนื่องจากผมเป็นคู่หูบัดดี้กันขาดกันว่าได้โดนพอดเครื่องชั่วโมงแล้วครับ ครับภารกิจของนักรบด่านเถื่อนหรือผู้สื่อข่าวในขณะนี้ ข้างหน้าจะยูเทิร์นกลับมาครับเนื่องจากมีด่านอีกแล้วครับ เขาพบพ่อด่าน ตรวจจับความเร็วครับ ตามที่ เอฟ ซี เสนอไปครับ
สวัสดีครับเนี่ย ครับผม
ครับสวัสดีครับกระยิ่งสวัสดีครับคุณวลี ครับ
โอ้ผมมาเบิ่งอ่ะจุดตรวจอยู่บ้านจำปาครับ ครับ
ตามที่ เอฟ ซี ผมลองเรียกไปครับมีด่านอยู่ตรวจจับ จับความเร็วครับ
เฮียเฮีย เฮียเชียร์จังงง ผมผมผมอยู่ได้โทรไป
ลืม
ผมอยู่โทรไปบอกกันปลัดอาวุโสเลย
ลืมหาเบอร์ ครับ น้องน้ำหวานสวัสดีน้องน้ำหวาน
บอบอเขาเขาไปแจ้งยมเภอก็ได้แจ้งเทศบาลได้แจ้งอบตก็ได้ครับ
ครับ
แจ้งในสามหม่องครับ ครับผม เฮ็ดตอนแรกเนาะครับอยู่ใดครับพิกัด
จากที่ผมตั้งด่านมาเออจากที่ผมอ่าลุยอยู่กับด่านของจังหวัดอุดรหรือทุกทุกจังหวัด
พี่พิกัดอยู่ใดครับจะแจกอยู่ใดครับ
เนื่องจากผมไม่เคยเจอด่านอยู่นี่ครับมีคนลองเรียกไปหลายไอ้ซักก็เคยเจอครับ
หน้าโรงพยาบาลเนาะครับ
ครับ
ครับผมได้ได้ครับ
อ่า เอฟ ซี ของเขาเคยเจอหลายคนนะครับแต่วินัยแต่ลงไลฟ์สดมาไม่เคยเจอด่านนี้นะครับด่านนี้เป็นด่านแรก
ครับหน้าโรงพยาบาลก็ได้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมประสานให้ครับ
ครั้งแรกที่วินัยจำพรได้ลงมาครับเขาอาจจะไม่รู้จักผมครับ
ได้ครับ อยากรู้ว่าเป็นของภูธรจังหวัดหรือว่าสภ.เมืองอุดร
ครับ มื้อนี้กันแล้วรู้กันนะครับเป็นครั้งแรกอะครับ ผมใส่ความเร็วอยู่ในขณะนี้หกสิบสาม หกสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะครับ เพื่อเนื่องจากอยู่ข้างหน้ามันมีด่านตรวจจับความเร็วอะครับผมรู้อยู่แล้วผมจะเบิ่งไปกับกับเมาเมาครับว่าโคตรจับความเร็วอยู่ตรงไหน ครับ ครับแล้วผมจะลงด่านก่อนแล้วผมจะไปตามหาคนที่จับความเร็วนะครับ ครับไปทำการครับมือนี้มือนี้มัดมือวินัยจำพรมือมือช่วงบ่ายก็จะเอาอีก แล้วก็ช่วงแรกจะเป็นเฮ็ดลงท่าน ครับ อ่า ตามพระราชกิจของนักรบด่านเถื่อนของจังหวัดอุดรธานีอุดรโมเดลครับผมและเมาเมากับทีมงาน อีกหลาย อีกหลายชีวิตนะครับที่รวบรวมกันอยู่ในขณะนี้ครับแล้วก็ทางคนที่เบิ่งอีกเป็นร้อยกว่าคนนะครับขอบคุณหลายๆครับที่
แล้วเบิ่งเบิ่งป้ายชื่อ
ครับผมขออนุญาตจากเอียงเรียบซ้ายมาอยากจะเบิ่งผู้ควบคุมด่านเป็นไผอะครับ
โอ้พี่ณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิครับผมณัฐวุฒิ
โอ้พี่ณัฐพี่ณัฐ
ณัฐวุฒิสิริเวชครับ
โพดพอดีเพิ่นตรวจด่านความเมาบ่นี่ด่านความเมาบ่มีมั้งครับ
ครับด่านเมาบ่ได้ตรวจก็เลยมาจับความเร็วอะครับผู้กอง ณัฐวุฒินะครับ
ครับเป็นคำสั่งครับ
ไปน้ำกันนะครับผมผมจะบ่บ่ขวางอะครับ ผมผมจะบ่กีดขวางการจราจรนะครับเนื่องจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แต่ผมจะไปจอดอยู่ข้างหน้านะครับ
โอ้พวกพี่พวกพี่ดิ้งนั่งพวกพี่ดิ้งนั่ง
ครับ
อืม
แต่ว่าผมจะไปจอดอยู่ข้างหน้านี่ครับ บ่ให้มันกีดขวางการจราจรของเขาอะครับ ครับเขาก็เคารพกฎหมายอะครับ สวัสดีทีไง อ่า ครับเนื่องจากมีด่านนะครับยุ่งหนานี่ครับ ผมพาพี่น้องเบิ่งด่านไปน้ำกันนะครับ อยู่กับผมครับวินัย จำพรครับสิบนาฬิ สิบนาฬิกาจุดห้าศูนย์นครับเป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับ ผมตั้งแต่ผม เบิ่งด่านมาลุยด่านมาตลอดระยะเวลา สามปีเข้าสี่ปีที่สี่ ครับ มีมือนี้ครับผมเจอ ผมเจอด่านในตำนานที่ว่าผมไม่เคยลงนะครับ ครับ แตกกระจายครับแตกกระจาย ครับ ช่วยกันแชร์ครับช่วยกันแชร์ด่านเมืองอุดรเยอะมากครับด่านเป็นเมืองร้อยด่านนะครับ อา บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงนะครับเจอครับ เนื่องจากด่านอุดรธานีเป็นเมืองร้อยด่านนะครับ ผมไปสามที่เจอสามที่ครับวันนี้ ครับด่านเยอะมากครับ ไฟเบรกบ่ติดบ่หัวหน้าเฮ้ยยังไง อ๋อเบิ้งเบิ้งเบิ้งทะเบียน ครับเป็นด่านเป็นด่านที่ผม ไปที่ไหนเจอที่นั่นนะครับตอนนี้ อ่ามันเป็นสี่มุมเมืองใช่ไหมครับ มันจะเป็นสี่มุมเมือง ของจังหวัดอุดรธานี ทางเข้าหนองคายคือนาขา ทางเข้าอุดรธานีคือหนองหาน ครับ แล้วก็ อันนี้คือโต๊ะเปรียบเทียบปรับ
ดีนะครับ
ครับ
พี่ นั่งครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็มีพนักงานสอบสวนออกมาครับ
ใครครับคือพนักงานสอบสวน
ครับรายนี้นะครับ
ครับ ใช้ตำแหน่งอะไรครับพนักงานสอบสวนดูท่านดูตรงไหนครับ
ผมดูที่
ผมผมดูไม่ออกครับผมลุยด่านมาห้าปี
ผมดูที่ร้อย
ผมยังไม่รู้ออกเลยว่าตำแหน่งพนักงานสอบสวนเป็นใคร
น่าจะเป็นที่สองดาวนะครับ
คนนี้ใช่ไหมครับเป็นพนักงานสอบสวนโดยตรงนะครับชื่ออะไรครับ
ครับ พัชยาพรครับ
ครับคือ
คือถ้าถ้าถ้าปรับตามพรบรถยนต์นี้ ร้อยตำรวจตีนไปสามารถปรับได้ครับตามพรบรถรถยนต์นะครับ
ครับ ครับเอ
โดยไม่ต้อ่งมีพนักงานสอบสวนก็ได้ครับ
อ ดีแล้วครับให้ความรู้กันครับเนื่องจากผมลุยด่านมาสี่ห้าปี
ครับ ครับ
ผมไปด่านไหนผมไม่รู้ว่าใครเป็นพนักงานสอบสวน
ตรงนี้พี่พี่ตีใหญ่แนะนำมาครับมันจะมีมาตราหนึ่งที่บอกว่าถ้าปรับโดยพรบ
มีจราจร
รถยนต์
ครับก็มีรถยนต์
อ่า ถ้ารถยนต์นี้ ร้อยตำรวจตีนไปปรับได้เลยครับไม่ต้องมีพนักงานสอบสวน
ครับพรบขนส่งใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้จราจรครับความเร็วอย่างเดียวอย่างเดียว
จราจรครับ ครับ
ความเร็ว
ครับอ่า ได้ความรู้ครับทุกคนนำไปใช้นำไปสอบสวนการเข้าด่านเราต้องใช้วาจาแล้วก็มีมารยาท
ครั้งแรกที่มาครับครั้งแรกที่มา
เคารพกฎจราจรเป็นครั้งแรกที่ผมลุยด่านมาผมไม่เคยมาร่วมกฎ ท่านเลย
ครับ
เนื่องจากวันนี้ผมยินดีรู้จักนะครับ
ไม่ไม่ที่จริงจะอยู่กลางคืน
อ๋อนี่ยิ่งโยงขึ้นแล้วครับ
อ่าจะอยู่กลางคืนชุดนี้จะอยู่กลางคืน
อ่า ครับนี่ผมอยู่กับหน้าหน้าด่านเลยนะครับ
ครับ
ด่านเมืองอุดรเป็นอ่าด่านที่ เป็นเมืองร้อยด่านนะครับ ครับสภ.เมืองอุดรธานีเป็นเมืองร้อยด่านนะครับ รถคันนี้มันบ่มีหม่องสีบ้างติดไฟอีกแล้วบ่เหรอ ครับมีอีกจักดอกสองดอกบ่หัวหน้า โอ้ยมันติดหลายกระดอกกระเดียยามบ่เห็นหุงบ่
เอา ย่านย่านย่านไปห่วง
โอ้ยติดไฟจนบ่มีเรื่องหม่องสีเบิ่งเว้ย ผิดกฎหมายบ่หัวหน้าติดไฟหลายๆแบบนี้ มันเลยมันมันติดเลยสี่หลอกดอกขึ้นไปถือผิดกฎหมายเลยครับ
เป็นไงครับมามือแรกเป็นไง
อ่ามาวันแรกครับยินดีรู้จักครับผมรู้สึกว่าด่านนี้จะเป็นด่านใหญ่มากด่านเมืองอุดรครับด่านก่อนจะเข้าถึงเมืองอุดรครับให้ท่านระมัดระวังในการใช้ความเร็วนะครับ ผมให้ดูเลยครับด่านด่านตัวนี้เป็นด่านใหญ่มาก ที่ผมเจอใหญ่กว่าหน้าคายครับใหญ่กว่าด่านหน้าคายอีก ครับเป็นครั้งแรกที่วินัยได้มีบุญตา ครับ ที่มีวาสนาได้เห็นด่านใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานี ครับใหญ่กว่านาคาครับผมว่าด่านนาคาใหญ่ที่สุดแล้วครับผู้กองพนมอ่ะ ครับเราอยู่อยู่ไปด้วยกันครับวันนี้เราอยู่ไปด้วยกันทั้งวันนะครับรอบบ่ายผมก็จะออกอีกนะครับ ด่านไหนที่ผมไม่เคยไปผมจะไปลุยให้ดูนะครับวันนี้ ครับ <coughs> ครับ ผมจะเดินแล้วก็ส่องไปเดินแล้วส่องเนื่องจากด่านตัวนี้เป็นด่านที่ใช้ความเร็วมากมาก ครับเราจะใช้ได้ความเร็วได้ได้สูงสุดเลย ครับมันเป็นเส้นทางที่โปร่งแล้วก็เป็นถนนดี ครับดูถนนครับดูพื้นพื้นผิวถนนนะครับ ดูพื้นผิวถนนได้เลยนะครับ ขับได้ประมาณสองร้อยยังได้เลยครับเส้นนี้ครับ ใครที่ไม่เจอก็ไม่รู้ครับเป็นด่านแรกที่ผมที่ผมลุยด่านในจังหวัดอุดรธานีเพิ่งเจอด่านใหญ่ที่สุดนะครับ <coughs> เป็นด่านของใครเอ่ยผมมาดูด่านนะครับ ครับผมอยากรถคันนี้ผมหันหน้าไปหามันก่อน ครับ แดดก็ฮ้อนนะครับ แดดฮ้อนนะครับ ครับเนื่องจากตีบตีบกับตีบกล้วยครับบ่ บ่มีป้ายบอกข้างหน้าว่ามีด่านนะครับ ป้ายข้างหน้าร้อยห้าสิบเมตรหรือสองร้อยเมตรอะบ่มีอะครับ ข้างหน้าผมขี่มาบ่มีด่านบอกบ่มีป้ายบอกอะครับว่ามีด่านนะครับ ครับนี่คือเป็นเส้นที่ใส่ความเร็วสูงได้ครับเข้าโค้งมาเลย ครับผมจะเบิ้งไปนับกันนะครับ ครับเป็นด่านจังหวัดเมืองอุดรธานีใครไม่เคยมาแถวนี้จะไม่รู้ครับ สี่มุมเมืองก่อนเข้าเมืองอุดรธานีท่านต้องเจอทุกด่าน ครับท่านต้องเจอทุกด่านนะแล้วอยู่ในเมืองต่างหากนะ เข้าใจไหมครับอยู่เอ่ออยู่ภายในตัวเมืองต่างหากต่างหากเข้าใจครับว่าต่างหากบ่ครับอยู่หน้าดีก็มีอยู่หน้าคาก็มีอ่านี่ก็อยู่หน้าหนองหานก็มีอยู่โน่นสูงก็มี มันจะไปใส่เสียพูดใส่รถใส่ถนน มันจะไปใส่เสีย ผู้ใดที่เขามาเมืองอุดรนะครับสี่ด้านนะครับ คุณจะไปหม่องใดเนี่ยครับ ผมให้เบิ้งไปน้ำกันครับเป็นผู้ร้อยตำรวจเอกณัฐวุฒิศิริเวชครับ ลานท่านใหญ่มาก ให้ความชมเชย ครับ เราขอชมเชยท่านตั้งได้สะใจมาก ใหญ่ดีครับ ไม่ต้องทำอะไรครับต่อวันนะครับวันนี้วิ่งเป็นวันศุกร์ด้วยครับ ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ ตื่นเช้ามารับสมุด อ่าเปรียบเทียบปรับรับสมุดออกใบสั่ง ครับปากกา แต่งตัวของทีมออกมาถนนนะครับเพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองครับเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านนิรัตน์นะครับ ครับ แขกบ้านแขกเมืองอ่าจังหวัดอุดรธานีต้อนรับอ่าคนที่เข้าไปสู่ตัวเมืองอย่างนี้แหละครับ ภายในตัวเมืองก็เยอะแยะแล้วครับวันนี้ไม่ครบแปดด่านผมไม่หยุดนะครับ ครับไม่ครบเนื่องจากช่วงนี้ไม่มีผู้กระทำความผิดเลย เนื่องจากช่วงนี้ไม่มีผู้กระทำความผิดท่านเข้าใจตรงนี้นะครับผมก็เหนื่อยครับ พูดมากครับพูดมากเจ็บคอ แต่ผมไม่ไปรบกวนผมจะให้ท่านดูสามร้อยหกสิบองศาที่ผมเดินที่ผมกระทำเนี่ยที่ผมสายกล้องไปมาเนี่ยเพราะอะไรเพราะกัน เข้าใจนะครับ เอฟ ซี ทุกคนฟังไว้นะครับเพราะป้องกัน แล้วก็เป็น พยานหลักฐานในสู้กันในชั้นศาล เมื่อมีคนกล่าวหาหรือตั้งข้อหาให้เราว่ากีดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ฟังชัดๆจะจะเข้าใจไหมครับ ท่านลงได้ถ่ายได้ครับของระเบียบสตช ผบตรจากทิพย์ชัยจินดาท่านก็บอกไว้แล้วครับให้ประชาชนเป็นหูเป็นตาช่วยผมหน่อย เนื่องจากท่านมีบุคลา บุคลากรทางการจราจรหรือตำรวจสองแสนสามแสนนายดูไม่ไหวครับดูไม่ไหวแน่นอน ครับ ดูไม่ไหวต้องขอความร่วมมือจากประชาชน ครับเนื่องจากตอนนี้ไม่มีผู้กระทำความผิดครับ เนื่องจากตอนนี้มีผู้กระทำความผิดนะครับผมให้ท่านดูไปสามร้อยหกสิบองศา กวาดไปทุกสายตาทุกที่ ผมไม่ได้กีดขวางใคร ครับบรรยากาศดีดีมากเลยครับอ่าว่าไงเนาะคุณสุภชัย ครับในสภาวะข้าวยากหมากแพงหรือหายากหรือตกงาน ทุกวันนี้ตกงานทุกวันนี้ไม่มีรายได้ทุกวันนี้อยู่กินลำบาก ทุกวันนี้ต้องกระเสือกกระสนทุกวันนี้ต้องรอเงินเยียวยาจากภาครัฐบาล หรือจากกองคลังที่นำเงินมาเยียวยา ห้าพัน บาทเมื่อสักครู่ผมได้สัมภาษณ์ประชาชนชาวไทยที่เรียงคิว เข้าโรงทานนะครับเป็นร้อยครับ ถามเลยทุกคนได้เงินเยียวยาหรือยังไม่ครับ ไม่มีใครได้สักคนนะครับพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จผิดพรบคอมผมพูดจริงผมจะผิดหรือเปล่าผมลองดูครับเนื่องจาก มีการตั้งด่านแล้วก็เดินทางมาประมาณสองร้อยเมตรจะมีโรงทานทานก๋วยเตี๋ยวทานเต้าหู้ทานน้ำเปล่าทานน้ำแข็งครับ นี่คือเป็นผู้ที่มีจิตใจศรัทธาคนไทยไม่ทิ้งกันในยามยากลำบาก แต่กับตรงข้ามพวกสูครับกวนวินัยจราจรกับจากเพ่งเล่ง ครับเอาผิดกับประชาชน ผิดว่าผิดกูว่าว่าหรอกเออรถเขาแล่นไม่ดี จังมอไส้เนี่ยครับอ่าผมจะไปอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้มีการลองเลียนมาทางอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เหมาเป็นคนเบาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ผมจะไปสัมภาษณ์เหมานะครับอ่าเนื่องจากมีคนลองเรียนมาหลายนะครับพวกผมเป็นศูนย์ข่าวโปลิสซันไทม์ ภายใต้ดวงอาทิตย์ไม่มีตำรวจไทยทำไม่ได้เข้าใจไหมครับโปลิสซันไทม์นะครับตั้งอยู่หน้าสัมปสามิตจังหวัดอุดรธานีครับมีตัวตนจริงนะครับ วันนี้โปลิสซันไทม์ตอนเย็นพวกผมจะได้ครับมีพบผู้กระทำความผิดแน่นอนชัวร์ ครับ ใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดแน่นอน ครับถ้ามีการโบกโบกจับนะครับ เขาจะใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดแน่นอน ครับ นี่คือภาพบรรยากาศด้านข้างด้านรอบผมลุยด่านมา จะเข้าห้าปี ครับผมไม่เคยเจอด่านหนองหานนะครับมีแต่บอกว่ามีมีแทบทุกวันนะครับ มีทุกมือไหว ครับท่านไม่สนใจครับท่านมองไม่เห็นประชาชนครับ คือเขาคุยกับผมผมก็ไม่คุยอยู่แล้ว ผมเลือกที่จะไม่คุยกับตำรวจนะครับ เพราะตำรวจเห็นประชาชนเป็นศัตรูครับ ผมไม่คุยครับ ผมไม่คุยกับท่านแน่นอน
พี่ได้ครับ
ครับ
ผู้ควบคุมงานเพิ่นอยากขอที่
โอ้สวัสดีครับเจ้านายครับสวัสดีครับ
ขอขอชี้แจงครับรถรถพี่
ครับขอชี้แจง
ขอชี้แจงป้ายป้ายป้ายอันผู้ควบคุมงานนะครับ
ระวังระวังระวัง
ครับ
ระวังผมเป็นหัวหน้าชุด
ครับผมพี่
แต่ว่า อาทิตย์ที่แล้วเอ่อ บองสามสี่ห้ามื้อนี่แหละ
ครับพี่
รถสิบล้ออาจจะรับในมาแล้วก็ต้นป้าย
ครับพี่
ปรากฏว่าล่มหัก ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเคลมประกันเขากำลังเฮ็ดให้อยู่
ครับพี่ครับ
ครับก็เลยก็เลยเป็นป้าย เป็นชื่อเก่าอยู่
ครับ
อ่าก็เลยบ่ทันได้แปลแก้ไข
ครับ
เพราะว่าป้ายตัวนี้มันมันบ่ค่อยได้ใช้
ครับ
นะครับปกติ ต้องเข้าใจว่าช่วงนี้อ่า บอกอีสานเนาะแฟนคลับอยู่ในอาจจะมี คนคนภาคกลางก็เยอะนะครับ
ครับ
แต่ด้วยความที่ มันลึงกันแกล้งกันแต่ว่าคำว่าลึงกันแกล้งกันเนี่ย
นะครับ <laughs> ยังแม่นครับผม
บ่แม่นว่า ไม่ได้มาจับผิดนะแต่พี่วินัยมามาไลฟ์สดการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับครับครับ ไม่ไม่ครับ ครับครับ
ซึ่งการตั้งด่านความเร็วเนี่ย เป็นนโยบายนะครับ
ถูก
โดยโดยเฉพาะ
ต้องแล้วครับ
ถ้าอยู่ในช่วง เจ็ดวันอันตรายเนี่ย เอาเน้นจริงๆเพราะว่าอุบัติเหตุมันเยอะ
เน้นครับเน้นครับครับ
นะครับเส้นนี้บ้านโกยบ้านยำปาเนี่ยอุบัติเหตุเยอะครับมีผู้เสียชีวิตเยอะ
ครับ
เนื่องจากคนใช้ความเร็วเป็นประจำนะแต่ถ้ามี
ครับ
มาตั้งด่านสกัดอย่างนี้อ่าเขาเรียกว่าจุดจุดตรวจ
ครับ
มาแบบนี้จะทำให้คนระมัดระวังมากขึ้น
ถูกต้องครับ
อ่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตั้งด่านตรงนี้รถก็จะได้วิ่งช้าลงนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้เน้นบอกว่าทุกคันทุกเคสต้องปรับอะไรให้หมดโน่นนี้นั่นเราก็ก็นั่นอยู่โดย
ครับ ดีแล้วครับพี่ครับ
โดยเฉพาะชาวบ้านแถวนี้นะครับถ้าไม่สวมหมวกอะไรเราก็ว่ากล่าวอะไรก็ว่ากล่าวได้นะครับพี่เพราะว่า อ่ามันไม่ใช่เขตเทศบาลในเขตเทศบาลนครก็ว่าอีกแบบหนึ่งนะครับเรื่องจราจรนะครับ
ครับ
แต่ชุดพวกผมเนี่ย พูดได้ง่ายคือจับความเร็วอย่างเดียวนะครับความเร็วอย่างเดียวนะครับ
ครับผมครับ
ก็เบื้องต้นคงไม่มีอะไรนะพี่วินัย
ไม่มีครับไม่มี
มีอะไร
พี่
ครับผม
สอบถามไหมพี่
พี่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 สอบถามผู้ควบคุมงานได้เลยพี่
ผมขอเสนอข่าว ครับ
มีอย่างบ่มีอย่างสอบถามบ่
มีมีอย่างบ่พี่
อ่าผมผมไม่อยากสอบถามครับผมมีหน้าที่มามาอะไรแล้วก็เสนอข่าวให้พี่น้องเฮาได้รู้ได้ชมได้คือครับ
ครับให้ก็จะระมัดระวัง
ผมเนื่องจากผมบ่ได้เฮ็ด เป็นทำตัวเป็นศัตรูกับตำรวจผมทำตัวให้มีประโยชน์ให้ตำรวจได้ไว้วางใจผมได้ช่วยกับตำรวจที่สีเทาๆออกจากกลุ่มของท่านนะครับ
ครับครับ
ศูนย์จุด หนึ่ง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  เปอร์เซ็นต์ ที่พวกท่านยังมีอยู่ตอนนี้พวกผมจะอยู่ใน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วไล่พวกท่านออกนะครับผมอยู่ในข้างที่ตำรวจน้ำดีครับ ผมไม่ได้มาจับผิดตำรวจผมจะอยู่ในน้ำดี
ครับเข้าใจครับพี่
ครับท่านผบตรท่านจากทิพย์ไทยจินดาโปรดมีเงินเดือนให้ผมก็ยิ่งดีนะครับผมไม่ได้ทำงานนะครับ ครับพบปะกับนักรบด่านเถื่อนได้ทุกวันนะครับท่านผบตรครับ
แต่อันนี้ไม่เถื่อนนะพี่ด่านถูกต้องตามระเบียบ
ถูกต้องครับ เยี่ยมเยี่ยม ผมมากระตุ้นให้ประชาชนเคารพกฎหมายใช้ความเร็วให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครั้งแรกที่มาครับครั้งแรกที่มาเลยดีใจไหมพี่
ใช้ความเร็วให้ถูกต้องตามกฎหมายกำหนดถูกต้องไหมครับอ่านี่แหละครับถึงอ่า
ครับ ครับ หลังจากที่สอบถามมาสามสี่วันมีอุบัติเหตุใช่ไหมครับ
ครับ
มีอุบัติเหตุเพราะใช้ความเร็ว
ถูกต้องครับ
ครับ
แล้วก็มีการยิงกันด้วยไม่ใช่ครับเอ่อเลยโรงงานไปเนี่ยครับ
เส้นเส้นนี้ครับล่าสุด
สองวันที่แล้วสองวันที่แล้ว
ครับครับอาวิสามันไปสิบกว่าลูกเนี่ยครับครับพอเข้าไปฝังเล่นๆนะครับสิบเน็ต
ครับเล่นเส้นนี้นะครับ
ครับอ่ะผมไม่รบกวนท่านแล้วครับในการทำงานอ่าผมจะปล่อยให้ท่านทำงานได้ตามปกติผมมาแค่เสนอผมเป็นผู้สื่อข่าวผมก็แค่เสนอผมไม่ได้มาจับผิด ให้รับทราบตรงนี้นะครับรับทราบจากท่านผู้กองเลยนะครับว่าผมได้มาจับผิดตำรวจ
ครับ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 ยินดีครับยินดี
ครับผมพี่นายเคยมาจับผิดไหมครับเคยแจ้งความเคยอะไรดำเนินกับตำรวจไหมครับ
ไม่ไม่ไม่กับพี่วินัยเนี่ยก็คือแกจะนำเสนอในในอีกมุมมองหนึ่งว่า ตรงนี้มี เจ้าหน้าที่มา
ครับ
จุดตรวจก็คือมาเพื่อให้พี่น้องได้ขับรถและมาระวังว่า
นี่ครับ
ตรงนี้มันมีด่านความเร็วประจำนะ
ครับนี่คือจุดหลักครับ
คุณก็ได้ได้ขับรถระมัดระวังว่าขับช้าๆลง
ครับ ครับ
การขับช้านี่ ไม่อยากไม่อยากพลาดพิงนะครับอย่างสองสามวันที่แล้วก็เกิดเหตุก็ก็
<laughs>
ก็ก็คือ มันมันมันเกิดเหตุอยู่เรื่อยเพราะเพราะความเร็วนะครับเพราะความเร็ว
ครับผม ความเร็วประมาท
ครับ
เมา
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ช่วงนี้เมาก็ก็จะน้อยหน่อยเพราะว่า
ครับ ก็จะน้อยหน่อยเพราะว่าไม่มีเงินซื้อเหล้าแล้วครับเงินเยียวยาห้าพันยังไม่ออกมาครับ
ไม่ใช่ครับ ช่วงนี้ห้ามขาย
ครับพรกฉุกเฉินแล้วก็เคอร์ฟิวเคอร์ฟิวประกาศออกมานะครับ
ห้ามขาย
ครับ
ใครเฟื่องฝืนไปกินเหล้าให้ลงแรงตายหาเลยนะครับ ครับ
ครับพี่พี่วินัยขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับท่าน ครับ ถึงเท่าไหร่แล้วนะ
ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสาม ก็มันก็ยังเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับผมไม่รบกวนนะครับผมเป็นคนมาฝ่ายเสนอนะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนมาจับผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วอีกอย่างเรามาตามที่ เอฟ ซี หรือ คนในเพจรายงานว่าให้มาดูหน่อยว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเราก็นำเสนอ ในสิ่งที่เราเห็นนะครับ ว่าชัดเจนหรือไม่ในการกระทำหรือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ในเบื้องปีน้อยเนี่ย ปีน้อยเป็นปียัง
เบอร์โทรสิครับ
เบอร์โทรไป
เบอร์โทร
ฮะ
เบอร์โทรหน้าตำรวจครับ
เอาไปยังคือให้มอบเบอร์โทรให้กัน เป็นญาติกันบ่
โทษนะครับ
เป็นยังคือได้มอบเบอร์โทร ครับมีการแจกเบอร์โทรครับเจ้าหน้าที่ตำรวจอุดรครับใจดีครับ โทรไปเมื่อมือยังไม่รับเลยครับร้อยเวรนะครับ มือนี้มีการแจกเบอร์โทรครับ เมื่อวานโทรหาร้อยเวรมืดมือบ่รับครับมือนี้แจกเบอร์โทรน้ำถนนนะครับ
เป็นไงพี่ได้มาครั้งแรกก็เป็นยังไง
ครับเป็นด้านแรกในตำนานครับ
ครับ บ่แม่นว่าพวกผมอ่ะบ่ได้อยากออกมาในพวกผมกับเพิ่งได้รับรายงานด้วยกันครับว่า
จับเลย จับเลยเออจับไหลสดเลยเบื้องหน้าเจ้าเลย ครับผมได้ใส่เข็มขัด
ว่ามีการตั้งจุดตรวจอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีครับเพราะ จุดนี้มันเป็นทางตรงแล้วมันจะเข้าโค้งครับเข้าโค้งน้ำพระธาตุพอดี อุบัติเหตุหลายครับ
ในการถนนดีครับเส้นทางนี้มันดีใส่ความเร็วหลาย
ปกตินี่พวกผมจะพ้อกับผู้กองณัฐวุฒินี่ ด่านเมากลางคืนด่านเมากลางคืนครับ
ด่านเมาครับ ครับ
พวกผมก็แปลกใจกันแต่ว่าช่วงนี้เคอร์ฟิวหรือ
เขาไม่จำหน่ายเราอะครับ
ครับ
เป็นพรกฉุกเฉินแล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับว่ามีการจำหน่ายเราอะครับ
เพิ่นก็เลยต้องมาตั้งจุดตรวจ
ครับ
ความเร็วอยู่นี่
เป็นเล็งเห็นเล็งเห็นในการดูแลประชาชนนะครับบ่บ่ตรวจมากหรอมาตรวจความเร็วอะครับ ครับใส่ความเร็วเกินก็เกินกฎหมายกำหนดมันก็ผิดกฎหมายอะครับ ครับการคนที่ใส่รถใส่ถนนหรือมีรถยนต์หรือใส่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องมีหมวกกันน็อกเป็นขั้นพื้นฐาน
ครับ
คนที่ใส่รถใส่ถนนในความเร็วต้องเข้าใจเพื่อนร่วมทาง
นี่นี่ครับจุดข้างหน้านี่มันจะเกิดอุบัติเหตุหลายนี่ครับนี่จุดโค้งนี่ครับ
ครับ ครับ
บางสามสี่มือก้อนนี่ครับกับบ่บ่ได้ขอ พาดพิงครับขออันนี้
ครับ
แค่เล่าให้เป็นอุทาหรณ์
ครับ
อุทาหรณ์สอนใจ
ครับ
นะครับความเร็วมานี่ครับส่วนมากมันจะเอารถไปอยู่
ครับ
จะหลุดโค้งมากครับ
ครับ ตอนนี้ผมใส่ความเร็วอยู่หกสิบสี่ครับ
ครับ
ครับหกสิบสี่จับเบิ้งเลยครับจับเบิ้งเลยนะครับ
เบิ่งนะครับ ครับผม
ครับ ครับ เนื่องจากรถผมแรงในที่นี้
<laughs> แมนไปอ๋อแมนจะบอก
<laughs> ครับอ่า รถผมมีงวดครับแปดปีครับ ส่วนที่เหมือนงวดได้ก็เจ็ดปีอะครับ ผู้ใดว่าผมติดงวดติดค่าพระพักจำระหนี้ก็ อ่านขั้นเข้าใจผิดนะครับ
โอ้ยพี่ผมบ่ให้ราคาอะไรพี่บ่บ่ให้ราคาดีกว่า
อย่าไปให้ราคามันดีกว่าผมบอกเลย
ปล่อยปล่อยเขาออกไปรถ
ครับ
ไล่สดเขาก็มีบ่ฮอดร้อยเนาะพี่
ครับ
เบิ่งเนี่ยขนาดพี่ไล่นี่ยังร้อยกว่าแล้ว
เมื่อสักครู่นี้ห้าร้อยแล้วครับ
ครับ
เนื่องจากเขาเศร้าบูครับ <laughs> อาจข้อหลายครับ
ครับ ฝาก
อ่ะ
ฝากถึงพี่น้อง จังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ
ครับ
คนที่จะมาลองเรียนอยู่ศูนย์ข่าวโพลิสันธามก็ดี
ครับ
ลองเรียนมาทางเพจพวกผมก็ดีนะครับ
อ่า
ในการตั้งจุดกวดขันวินัยจราจร ว่าท่านได้รับผลกระทบท่านก็ส่งรูปมาให้พวกผมเบิ่งแล้วว่า ขนาดใส่หมวกกันน็อกใส่หยังไปแล้วตำรวจ ยังเรียกตรวจใบขับขี่ยังเรียกตรวจสมุด สำเนาสำเนาคู่มือรถนะครับ ซึ่งสถานการณ์ทั้งสี่ประชาชน บอกว่าย่านย่านนะครับย่านโควิด
ครับด้าน
พอมีการส่งสัมผัส
ครับ
แม้กระทั่งการตรวจค้น
ครับ
ซึ่งการกวดขันวินัยจราจรนี่ว่าน่าจะฮอดตรวจค้นเบาะตรวจค้นรถเขานะครับ
ครับ
เขาก็ส่งรูปมาพี่น้องทางอุดรก็ส่งรูปมาให้ ในเพจ เราก็มาลองทุกอยู่ศูนย์ข่าวบริษัทท่ามาลองทุกกับพี่วินัยแน่ส่งมาทางเพจผมแน่
ครับ ครับ
พวกผมจะดำเนินการให้ใจเย็นครับเรื่องนี้มันเรื้อรังมาประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วครับ
ครับเราจะไป
ครับก่อนก่อนโควิดครับ
ครับเราจะไปแล้วจะดำเนินการทันที
ครับ
ครับทำทันทีครับพวกผมทำทันที
ลำดับแรกถ้าจะออกมา ประท้วงร่วมตัวกันนี่ดีอย่าไปประท้วง อยู่จุดตรวจขันวินัยนาตอนหรือสถานีตำรวจครับ
ครับ ครับ
ให้ไปร่วมตัวกันศาลากลางร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมก่อน
ครับ
อ่าโดยพวกผมจะพาไปโดย
ครับ
พวกคุณก็ต้องเก็บข้อมูลไว้พร้อม
ครับ
แต่ตอนนี้ผมบอกว่าบ่แม่นว่าพวกผม บ่อยากปะทะกับตำรวจแต่ว่า ถ้าออกมาแล้วเขาจะถือจับน้ำกันหมด
ครับเนื่องจากมันมีพรกคุ้มคุ้มครองเขาอยู่ครับ
ครับ
ครับเขาประกาศพรกฉุกเฉินมาอยู่นะครับ
มันเป็นเพราะ พรกฉุกเฉินนะครับให้พี่น้องเข้าใจครับถ้าเขามาร่วมตัวกันหาคนสิบคนนี่ก็ โดนแล้วล่ะครับ
ครับ
แต่นี่ทั้งทรงรูปทั้งอย่างมาผมว่าเขาออกมานี่ ห้าสิบหกสิบขึ้นแน่นอนครับ ฉะนั้นให้ใจเย็นให้หมดจากโควิดให้ยังก่อนเบิ้ง เบิ้งท่าที่ของเจ้าหน้าที่พร้อมครับ
ว่าสิลดลงบ่
ครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นอาจจะเบิ้งไล่สดครั้งนี้เพิ่นอาจจะไปนำปักปุ่มเพิ่นอาจจะ
หรือ
เห็นพวกท่านใส่หมวกกันน็อกมาเพิ่นเพิ่นก็ปล่อยผ่านไปเลย มันมีเคสหนึ่งของพี่ฟ้าหลังฝนคนบ้านดุงนะครับ
ครับผม
รถเพิ่นกับบ่บ่บ่แม่นจะทึบนะครับ
<laughs>
เรียกเพิ่นครับ เพิ่นก็ใส่เบลกับว่าเพิ่นบ่ใส่สิเพิ่นว่าเพิ่นคาดอยู่คาด
เออ ครับ
คาดแล้วก็ถามหาใบขับขี่ได้บ่นี่อ้าว
ครับผม ใบขับขี่มีเด้
มี
อ่าแล้วก็สมมติคู่มือสองใส่รถเด้
มี
มีอ่าไฟเบรกเด้ติดบ่
เพิ่นบ่เบรกครับเพิ่นบอกว่าสิมาตรวจหยังครับเออเออสิมาตรวจหยังกันเนี่ยครับ
เออ ครับ สรุปแล้วเอาทุกอย่างครับขอให้กูได้เรียกตรวจนะครับ
ผมผมมาให้ลด ลดพฤติกรรมแบบนี้ช่วงโควิดซะครับ เพอประชาชนน่ะมีครบอยู่แล้ว
ครับ
ผิดก็ว่าไปผิด
ครับ
แต่ว่าประชาชนย่าน
ครับ
ย่านโลก กับย่านอดตายนี่กับพ่อๆกันล่ะครับทุกมือนี่
ครับ เข้าได้กับพ่อครับอ่าเรื่องที่ไปตรวจใบขับขี่หรือไปตรวจสมุดคู่มือรถหรือเหยียบไฟเบรกนะครับ
ครับ
ผมไม่เห็นด้วยอะครับ คนที่มาขับรถใส่รถใส่ถนนเนี่ยส่วนมากจะมีใบขับขี่อยู่แล้วครับท่านไม่ต้องไปโบกมือจอดว่ามีใบขับขี่ไหม จังสี่แหละครับมันมันมันไม่เป็นเหตุอันสงสัยอะครับถ้าผมซ้ายไปซ้ายมาเรียกจอดได้เลยครับตั้งจุดสกัดที่ตัวตัวเนี่ยเรียกได้เลยครับขอดูใบอนุญาตขับขี่หน่อยสิอ่าตรวจวัดแอลกอฮอล์สิอ่าสามารถ
แม่นครับ
control รถได้ไหมควบคุมอ่าการนำเอ่อ สัญจรรถเนี่ยได้ไหมมีความสามารถลดหย่อนไหมตัว อันนี้เขาขี่มาดีๆไปเรียกตรวจเรียก เหยียบหัวไฟเบรกมันก็บ่แม่นหรอครับ
หมอครับใส่หมวกกันน็อกมาเราก็เห็นกับปล่อยผ่านไปรถครับ
เออครับไม่ต้องไปหาใบอันนั้นใบส่งอันงวดรถดอก ส่งใบส่งงวดรถเนี่ยเออมีสมุดบ่ส่วนมากรถมีแต่เงินผ่อนนะครับ แล้วก็ยากกันไปหาบริษัทเขาคัดลอก สมุดเล่มออกมาให้ตำรวจเบิ่งเองอะครับ
เออพี่วินัยเคสเมื่อกี้ป้ายแดงโดนปรับบ่ครับหรือปรับความเร็วหรือปรับป้ายแดงครับ
อ๋อบ่เหลือครับผม <laughs> ครับผมเบิ่งแล้วจังใดก็บ่เหลือครับเขาว่าเขาแล่นร้อยสิบสามครับ
โอ้ครับ เอามันเป็นงานป้องปรามเป็นนโยบายเนาะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ครับ
ผมไม่ได้ขัดขวางนะครับผมไม่ได้ว่าท่านใส่ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดอ่ะถือจับวันดีแล้ว
ครับ ครับ
ท่านหักพวกเจ้าตำรวจเนี่ย เล็งเห็นความปลอดภัยเล็งเห็นเนี่ยชีวิตของท่าน และก็ทรัพย์สินของท่านนะครับตำรวจไทยเขาเก่งอะครับเป็นห่วงประชาชนเพ่งเล็งถึงอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ท่านต้องเข้าใจนะครับถ้าตำรวจบ่ห่วงประชาชนตำรวจสิห่วงใครอะครับ ตำรวจคือที่พึ่งของประชาชนดาวที่อยู่บนบ่าตาแผ่นดินที่อยู่หน้าผากชุดสีกากีที่ท่านใส่ นั่นแหละครับประชาชนเห็นที่ไหนประชาชนอุ่นใจครับท่านคือที่พึ่งของประชาชน จำไว้ครับ
เสร็จจากนี้เราจะไปไหนต่อครับ
เอาเลี้ยวซ้ายจะมีด่านครับผมลืมบอกท่านครับ
พอดีไปหาผู้กองเจริญเลยไหมจุดจุดเกิดเหตุนะ
ครับผมผมจะพาท่านเลี้ยวซ้ายผมลืมบอกว่ามีด่านนะครับผม ลืมโอ้ย
มีมีครับมีครับเพราะว่า
มีแน่นอนครับร้อยด่านครับ
ในในอุดรธานีนี้เรารู้พิกัดเรารู้ได้ยังไง
ครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำดีนะครับส่งข้อมูลมาให้พวกเราเหมือนกัน
ครับ
บางคนเขา พูดง่ายคือ เขาไม่มีอำนาจ
ไปขวยยังล่ะเนี่ย ว้าตั้งมาเป็นกิโลละขวยยังล่ะครับ
ซ่อมถนนวะครับ
เห็นกันอัตราสมมาครับบ่เห็นนะครับ มันเป็นกล้วยยังล่ะครับ
อีกอีกพอถึงสองสามนาทีโอตีสีพี่
โอตีเซนตีเซนครับ
ครับตีเซน
นโยบายของ เทศบาลนครอุดรธานีครับมีการตีเส้น ทั่วเมืองครับทั่วมุมเมืองครับด้านก็มีทั่วมุมเมืองกัน
ครับ
ครับ
ครับออกออกซ้ายนี่ไม่เจอครับจะเจอของผู้กองเจริญนะครับ
ครับ ครับ ขอหัวใจให้เหมาเหมาหน่อยเหมาเหมาจะลงเองแต่ถือกล้องผมนะครับ
ครับ
เหมาเหมาจะถือกล้องผมเองครับเหมาเหมาจัดการเลยครับ ด่านจริงๆครับด่านมาแล้วมาแล้วด่านด่านจังหวัดอุดรวันนี้ไม่ครบแปดด่าน